Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
เอาครับทุกคนครับหลังจากเราขับขี่กันมาสักระยะก็มานั่งหลังกันนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เราวิ่งอยู่นะครับ ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และนั่งด้านหลังนะครับ จุดหนึ่งที่จะต้องชมเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ การเก็บเสียงถือว่าทำได้ดีถ้าเทียบกับในตัว segment นะครับที่เป็น C segment นะครับ ไม่ว่าจะ Civic หรือ Altis นะครับ พี่เอ๋ไม่ไปเทียบกับในตัวของ ยาริสเลยนะ เอาคู่นี้เลยนะครับ คู่กลางแบบที่คนน่าจะคุ้นเคยเนี่ย คันนี้เนี่ยการเก็บเสียงเครื่องยนต์ทำได้ดีตั้งแต่ตอนขับและรวมมาถึงตอนนั่งนะครับ แต่ว่าพอเราเข้ามานั่งด้านหลังตรงนี้ มันจะฟ้องสภาพถนนนะครับ เหมือนกันก็คือว่าถ้าถนนมีความหยาบนี่มีรอยต่อแบบนี้นะครับ มันจะดังก้องเข้ามาในตัวรถ แล้วเราจะรู้สึกว่ายางอ่ะ เหยียบไปบนพื้นผิวอะไรบ้างนะครับ ถึงแม้ยางเนี่ยจะเป็นไซส์ สองหนึ่งห้า ก็จะรู้สึกได้นะครับ นี่คือเราขับด้วย ความเร็วนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเสียงลมมีนะครับต่างๆที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่ว่าจุดดีนะครับ แล้วก็เป็นจุดเด่นที่พูดตั้งแต่ตอนขับ คันนี้นะครับ เหมาะอย่างเลย อย่างที่บอกนั่นคือเรื่องของไซส์นะครับ ตัดปัญหาเรื่องของระบบขับเคลื่อนไปไปก่อน ขุมพลังตัดไปก่อน คุณอยากได้รถ ไซส์ใหญ่แบบนี้ในราคานี้ก็จะมีคันนี้ ถ้าเทียบกับอีกอันหนึ่งก็คือ เอ็ม จี ไฟว์ แต่เมื่อเทียบกับ เอ็ม จี ไฟว์ แล้วพี่เอกมีความรู้สึกว่าคันนี้ มีความ กว้างนะครับ กว้างกว่านะครับ ความยาวอาจจะใกล้เคียงกันสูสีเพราะ เอ็ม จี ไฟว์ ก็เบ่งพลังออกมาสู้นะครับ ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าขุมกำลัง ขุมกำลังพอเป็นขุมกำลังที่เป็นตัวปลั๊กอินมีไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้เราขับมาเนี่ย ไฟฟ้าเราใช้ไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาคุยไว้ว่าวิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ตอนนี้เราวิ่งไปประมาณซะ เอาคร่าวๆ พี่เห็นว่าน่าจะมีสักเกือบร้อย เกือบร้อย อยู่สัก แปดสิบ โลนะครับ โหมดไฟฟ้านะครับ ก็ยังมีอยู่ แต่เราอะขับสองรูปแบบนะครับ คือขับกระชาก ขับเร่ง ขับความเร็วสูง เมื่อเราขับแต่ละโหมดที่เราบอกไปนะครับ ตัวรถเองเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วย เครื่องยนต์ทำงานเป็นสองแบบอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นแบบซีรีส์ตอนต้นนะครับ เครื่องยนต์นะครับ จะเข้ามาช่วย ชาร์จไฟเข้ามาตอนต้น แล้วพอเราขับไปด้วยความเร็วสูง หรือรถรู้แล้วว่าเราต้องการตอบสนองความเร็ว รถก็จะใช้นะครับในตัวเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวของ อี วี ก็ลดทอนลงน้อยลงมานะครับ ก็เป็นแบบ parallel ก็คือเหมือนกับคนอื่นนะครับ แต่โดยรวมตอนนี้ที่เรานั่งมาเนี่ย สำหรับพี่เอ๋มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอใจทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีติดเลยนะครับ เรื่องของการเก็บเสียงพี่เอ๋ว่า พอมันมองย้อนกลับไปในเรื่องค่าตัว เฮ้ยโอเค ซึ่ง โตโยต้าเนี่ยตอนที่เราทำคลิปนี้ Yaris Ativ ใหม่ ไฮบริดยังไม่เปิดตัวรอนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันว่าพอเราไปลองขับคันนั้นแล้วเมื่อมาเทียบกับคันนี้จะเป็นยังไงคันนี้เหมือนรถจีนทั่วไปนะครับถ้าเราไม่รัดเข็มขัดรถจะส่งสัญญาณเตือนนะครับทั้งสี่เบาะเลยเบาะคนนั่งหน้าก็จะเตือนนะครับมีเสียงเตือนด้วยนะครับเหมือนกับใน รถรุ่นอื่นของ บี วาย ดี อารมณ์เดียวกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่เอ๋คิดว่าดีมากๆสำหรับรถรุ่นนี้ที่ให้มาในเลนส์ราคานี้มีที่เท้าแขน มีที่วางแก้ว มีแอร์แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A และ Type C คือให้มาครบถ้วนนะครับและการนั่งเวลาเรานั่งตัวเราจะสูงกว่าถ้าสังเกตบ่าพี่เอ๋จะสูงกว่าในตัวของแผงข้างประตูทำให้เรานั่งเนี่ยรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับแล้วก็เวลานั่งมาเนี่ยเรามองเห็นข้างหน้าได้ถ้าเทียบกับคลิปนะครับที่พี่เอ๋ถ่ายในตัวของ Sealion เจ็ด เราจะหุบหลุมลงไปอยู่ด้านในด้านหลังเลยนะครับซึ่งดูแล้วแบบอาจจะอึดอัด แต่อันเนี้ยเราจะดูโปร่งโล่งนั่งแล้วแบบมองทัศนวิสัยดีและอีกอย่างหนึ่งหูเราจะอยู่กับในตัวของเสา C ใช่ไหมครับพอมีเสา C มีช่องกระจกเล็กๆแล้วก็จะเป็นเสา D นะครับต่อเนื่องนะครับ จะเห็นเลยว่า พอนั้นเสร็จ เสียงด้านข้างเนี่ยมันก็จะโดน ตัว body มากกว่าเราไม่ได้นั่งลอยๆอยู่กับกระจกนะครับ ในเรื่องของ One Touch นะครับของกระจกเวลาเราเปิดเห็นไหมครับกดลงมาปุ๊บ มันลงมาได้เลยคือรถในงบประมาณนี้เนี่ยมันยากที่เราจะได้อะไรที่มาคุ้มค่าแบบนี้เลยนะครับที่เราสามารถจะได้กระจกนะครับ One Touch มาให้สี่บานส่วนใหญ่ราคานี้ก็แค่คนขับนะครับที่เหลือก็ไม่ต้องอันเนี้ยเห็นเลยว่า ในรถจีนเนี่ยสู้เต็มที่นะครับแล้วก็มาลุยแบบนี้เต็มที่แล้วก็ ถ้าถามพี่เอ๋นะความคุ้มค่ามันคือตรงนี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าอ่าจะวัดใจกับเขาหรือเปล่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ เพื่อนๆต้องตอบมานะครับตอบเองด้วยว่าเออ โอเคไหมแต่จากที่พี่เอ๋บอกนะครับจากที่พี่เอ๋ได้ลองมาแบบนี้แล้วพี่เอ๋บอกเลยว่าคันนี้มีความคุ้มค่าในเรื่องของ สเปซนะครับฟังก์ชันที่ให้มาเบาะพับได้เก็บของได้นะครับ ส่วนการนั่ง นั่งหลังรู้สึกไงนะครับ พนักพิงดีฟองน้ำนะครับ สำหรับพี่เอ๋โอเคมีความ firm ๆนะครับไม่ได้นั่งมาบุ๋มๆนะครับ เบาะรองนั่งเช่นกันนะครับมันจะมีความ firm เล็กๆนะครับไม่ได้แบบมานุ่มแบบนั่งแล้วนุ่มลงไปเลยไม่ใช่มันจะมีอาการต้านเล็กๆนะครับทำให้เรานั่งเนี่ยตอนนี้เนี่ย นะครับมันก็มีความรู้สึกว่าโอเคแต่พี่เอ๋ยังไม่ได้ลองนั่งไกลๆนะครับต้องไปลองดูของเพื่อนๆท่านอื่นที่เขามีโอกาสได้นั่งไกลๆกันว่านั่งไกลๆแล้วดีแค่ไหนอันนี้มาบอกกันด้วยแต่สำหรับพี่เอ๋นั่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆบอกเลยว่าโอเคนั่งได้นะครับไม่รู้ว่าไกลๆจะเมื่อยไหมและยิ่งขาเราสามารถสอดไปใต้เบาะได้มันทำให้เราสามารถยืดตัวแบบนี้ได้ครับ นี่แล้วก็โอเค มันก็เป็นรถสไตล์นี้อยู่แล้วที่ เบาะหลังนะครับรถซีดานเนี่ยมันจะพับ ตัวเบาะตรงนี้เอนไม่ได้ไม่ใช่แคมรี่แคมรี่จะทำได้นะครับซึ่งคุณต้องใช้เงินอีกกี่เท่า นะครับถึงถึงได้แบบแคมรี่แต่ว่าคันนี้สำหรับพี่เอ๋ถือว่าใช้งานได้ดีและความน่าสนใจคือถ้าเกิดใครอยากจะเอารถคันนี้มาเป็นรถแบบ ใช้เป็นแบบโบ๊ทใช้เป็นแบบแก๊ป นะครับรับผู้โดยสาร ก็ได้เลยเพราะว่า sizing มันกว้างมากแอร์หลังก็มีไม่ได้แบบรู้สึกว่าอึดอัดนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอันนึงช่วงล่างด้านหลังถึงแม้จะเป็นแบบ torsion beam นะครับก็ไม่ได้ให้รู้สึกว่าข้างหลังกระด้างนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการกระแทกหรือแข็งนะครับพี่เอ๋ถือว่าเซ็ตช่วงล่างมา เข้ากับคนไทยชอบเลยอะคันนี้นะเซ็ตช่วงล่างมาแบบพี่เอ๋ว่าคนไทยชอบแบบเนี้ยไม่นุ่มไปไม่แข็งไปเนี่ยอันเนี้ยได้เลยนะครับ เอาครับเรานั่งมาต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนเห็นว่าถนนเส้นที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเส้นเลียบมอเตอร์เวย์นะครับมันจะมี bumpy นะครับแล้วก็มีทางโค้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวรถเนี่ยโยนขนาดไหนนะครับความเร็วที่เราใช้ก็ถือว่าเป็นความเร็วปกติทั่วไปนะครับไม่ได้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็มีเรื่องของ bumpy นะครับเราลองมาดูนะครับการโยกซ้ายโยกขวานะครับตัวรถ เนี่ย พี่เอกจะรู้สึกเลยนะครับว่าการเก็บเสียงด้านใต้ของตัวรถเนี่ย ถ้ายิ่งเป็นพื้นยางมะตอยใหม่ๆนะครับอย่างที่ตอนนี้เราวิ่งอยู่เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงจากด้านล่าง ขึ้นมาเลยนะครับแล้วพอเปิดหน้าต่างครับ นี่ครับ ความเร็วอยู่ประมาณสักเท่าไหร่เจ็ดสิบ ห้าสิบอ่าลดลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ คือถ้าข้างนอกเงียบข้างในนี่ก็เงียบเหมือนไม่รู้สึกเลยนะครับโอเค ปิด เนี่ยครับสังเกตได้เลยว่าตัวรถเองมีความเงียบคือใครที่สนใจรถแบบนี้นะครับพี่เอกว่าคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้เช่นกันนะครับว่าอยากได้รถที่มีไซซิ่งขนาดใหญ่ ขนคนในครอบครัวได้เยอะนะครับแบบเนี้ยพี่เอ๋นั่งเนี่ย สอง สามคนได้เลยนะครับเนี่ยนั่งหนึ่งสองสามสามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายไม่ไม่ติดนะครับ ดู bumpy นะครับคอสะพานขึ้นเห็นไหมครับ ลงมาแล้วอยู่เลย เดี๋ยวเราลองดูตอนที่ bumpy แรงๆกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่วิ่งถนนปูนแล้วนะครับรอยต่อปูนรู้สึกอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับรถที่เรา วิ่งประจำนั่งประจำเราจะได้ยินเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่เนี่ย ดีขึ้น ดีขึ้นเลย ดู มาดูคอสะพานลงนะครับ นะตอนช่วง bump ลงเนี่ยอยู่เลยนะครับ แล้วก็คิดว่าทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมคันนี้ หรือในตัวของ standard น่าจะใช้ชุดช่วงล่างเดียวกันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ตอนนี้เราก็นั่งเลียบวงแหวนนะครับ เมื่อกี้เลียบมอเตอร์เวย์คราวนี้เลียบวงแหวนมาช็อกโกแลตวิวครับ เราจะมาถนนที่เราคุ้นเคยที่สุด เราจะได้เทียบให้ทุกคนได้รู้เลยว่าแตกต่างจากรถรุ่นอื่นขนาดไหน แน่นอนในรถซีดานที่เราทำคลิปไปก่อนหน้านี้เร็วที่สุดก็คือ City นะครับ เป็น City อ่าซีดาน อี เอช อี วี นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะ เจ็ดสี่เก้า นะครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรมีอะไรเงี้ยเนี่ย คันนี้ราคาเปิดตัวมาพี่เอ๋ว่ามีใกล้เคียงกันนะครับ มีใกล้เคียงกัน ถ้าต่ำกว่าที่พี่เอ๋พูดไป โอ้โห คันนี้น่าซื้อมากๆนะครับ แต่ก็อย่าอย่าลืมว่าเขาเป็นรถจากจีน ก็จะมีคำถาม แต่ว่าคันนี้ประกอบบ้านเรานะครับ ผลิตบ้านเรา ตัวกระจกต่างๆ ตัวรถต่างๆ มีเครื่องหมายมอกแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงมาตรฐานในบ้านเรา งานประกอบในบ้านเราทำได้ดีนะครับ งานเย็บนะครับ เบาะนะครับ ด้านข้างทุกอย่างนะครับทำได้โอเค ความเร็วตอนนี้ของเราอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ เจ็ดสิบ นะครับ เรามาดู bumpy นะครับ การกระแทกกระทันนะครับสำหรับพี่เอ๋อะโอเคเลย ไม่สะเทือนด้วยนะครับ เรารู้แหละว่าเราวิ่งผ่านลอนถนนนะครับ แต่ว่าการ support support ได้ดี ไม่ทำให้รู้รู้สึกว่าแบบกระแทกมาแล้วจุกแน่นไม่มีเลยนะอันนี้ต้องยอมรับทำได้น่าประทับใจ คันนี้จะไม่เนียนเท่ากับ Camry เวลาเรานั่งข้างหลังนะครับ จะไม่เนียนเท่า จะไม่เนียนเท่ากับในตัวของ Honda Accord แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างชั้นกันแบบมากมายแบบหลายขุมไม่เลยนะครับพี่เอกมีความรู้สึกว่าคันนี้ให้ความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ความเนียนของการ bumpy เวลาเราลงเวลากระแทกนะครับ รถพวกนั้นเนียนกว่า มันมีการคืนตัวช่วงยุบช่วง bump ที่ละเอียดนะครับ คันนี้อาจจะขาดความละเอียด bump กระแทกอาจจะรู้สึกได้อย่างนั้น แต่ว่าโดยรวมเวลาวิ่งรับได้นะครับ รับได้แบบนั้นเลยจริงๆ เอาล่ะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรจะติ แล้วก็เรายังไม่ได้ขับกับเขาแบบใช้ชีวิตอยู่กับเขาเลยนะครับ เราเพิ่งกระโดดขึ้นมาวันนี้วันเดย์วันเดียว แล้วมาเล่าให้ทุกคนฟัง อาจจะถูกบ้างผิดบ้างขออภัยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปปิดกัน
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.